สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงสุขอีกครั้ง วันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะชวนทุกท่านมาขบคิด และสำรวจไปพร้อมกันในมุมมองที่อาจจะแตกต่างออกไป จากสิ่งที่เราคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันครับ หลายคนอาจจะกำลังทุ่มเทชีวิตเพื่อแสวงหาความสำเร็จทางโลก ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือชื่อเสียงเกียรติยศ เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือต้นทุนที่จะนำมาซึ่งความสุขและความมั่นคง แต่ลองสังเกตดูไหมครับ ว่าบางครั้งยิ่งเรามีมากเท่าไหร่ ความสุขที่แท้จริงกลับสวนทางกับสิ่งที่เรามี ยิ่งไขว่คว้ามากเท่าไหร่ ความสงบในใจกลับยิ่งลดลง คำถามที่น่าสนใจคือ แล้วอะไรกันแน่คือต้นทุนชีวิตที่แท้จริง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่งนั่นคือ บุญคือต้นทุน เราจะมาดูกันว่าบุญหรือความดีที่เราสั่งสมไว้ จะเป็นรากฐานที่มั่นคง และนำพาความสุขที่ยั่งยืนมาสู่ชีวิตเราได้อย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ฟังครับ สังคมส่วนใหญ่มักจะสอนให้เรามุ่งเน้นการครอบครองให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งความสำเร็จทางสังคม ซึ่งบ่อยครั้งสิ่งเหล่านี้กลับนำมาซึ่งความยึดติดถือมั่นในตัวตน และความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดที่คอยบั่นทอนความสุขของเรา ลองนึกถึงความรู้สึกที่เราได้เป็นเจ้าของสิ่งของชิ้นใหม่ๆครับ ในช่วงแรกเราอาจจะรู้สึกดีใจ มีความสุข แต่ไม่นาน ความรู้สึกนั้นก็จางหายไป และเราก็เริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆ มาเติมเต็มอีกครั้ง วงจรนี้วนเวียนไม่รู้จบ แต่ความสุขทางใจที่แท้จริงนั้น กลับเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราเรียนรู้ที่จะลดละและสละออกไปครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจคือ การให้ หรือที่เรียกว่าทานนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของต้นทุนที่แท้จริง เมื่อเราได้ให้ทานหรือบริจาคข้าวของแก่ผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเราได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของผู้รับ เราย่อมรู้สึกปิติยินดีตามไปด้วยใช่ไหมครับ ความรู้สึกนี้เป็นความสุขที่บริสุทธิ์ ไม่ได้เกิดจากการได้มา แต่เกิดจากการให้ไป
การให้เป็นการลดความเห็นแก่ตัว ลดความยึดติดถือมั่นในทรัพย์สินที่เรามี ซึ่งเป็นการฝึกฝนจิตใจให้รู้จักการปล่อยวางครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากเราฝึกฝนการปล่อยวางได้ดี เมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสียทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นของเล็กน้อยหรือของมีค่า เราก็จะไม่เศร้าโศกเสียใจ หรือเป็นทุกข์ซ้ำซ้อน เพราะใจของเราได้รับการฝึกฝนมาแล้ว ให้เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงแท้ และพร้อมที่จะจากไปได้ทุกเมื่อ การให้จึงไม่ใช่แค่การแบ่งปัน แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้กับตัวเราเองครับ นอกจากการให้สิ่งของแล้ว ต้นทุนทางธรรมยังรวมถึงการปล่อยวางอารมณ์ด้านลบด้วยครับ ลองนึกถึงความรู้สึกโกรธเกลียด ความคับแค้นใจ หรือความหงุดหงิดที่เรามักจะเก็บไว้ในใจ บางครั้งอารมณ์เหล่านี้สร้างความทุกข์ให้เรามากกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงเสียอีก การปล่อยวางอารมณ์เหล่านี้ก็คือการสร้างบุญ สร้างต้นทุนให้กับใจของเราเช่นกันครับ แล้วเราจะสร้างต้นทุนเหล่านี้ได้อย่างไร เครื่องมือสำคัญในการขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจก็คือ ศีลและภาวนาครับ ศีลคือการควบคุมกาย วาจา ให้เป็นปกติไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ส่วนภาวนาคือการฝึกจิตให้สงบและเกิดปัญญา เคสศึกษาที่น่าสนใจคือ หลายคนอาจเคยพบว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตของเรานั้น มีรากฐานมาจากความยึดติดในตัวตนครับ ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้อยากมี ตัณหา ความอยากเด่นอยากดัง มานะ หรือความยึดมั่นในความคิดของตนเอง ทิฏฐิ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกิเลสที่คอยบดบังความสุขที่แท้จริง การทำบุญหรือการเจริญกรรมฐานที่ถูกต้องนั้น จึงควรทำเพื่อมุ่งสู่การลดกิเลส มุ่งสู่พระนิพพานอย่างเดียว ไม่ใช่ทำด้วยอารมณ์อยากได้อยากมีฤทธิเดชหรืออยากให้คนอื่นยกย่องครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า เวลาที่เราทำความดี เราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ หรือมีสิ่งอื่นแอบแฝงอยู่บ้าง เมื่อเราทำอะไรก็ตาม พึงเห็นว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป อย่าฝืนกฎนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาใจของเราเอง สิ่งที่เราต้องแก้ไขคือธรรมภายใน คือการแก้ไขที่ใจของเรา ซึ่งง่ายกว่ามาก อย่าไปเดือดร้อนกับปัญหาที่ยังไม่ถึง และจงอยู่กับปัจจุบันธรรมให้มากที่สุด การฝึกฝนเช่นนี้จะทำให้ใจของเราสงบและเป็นอิสระจากความทุกข์ครับ
ท่านผู้ฟังครับ เราทุกคนต่างต้องเผชิญกับความจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือความทุกข์ทางกายต่างๆ หลายคนอาจเคยพบว่า แม้จะดูแลสุขภาพดีแค่ไหน บางครั้งก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความเจ็บป่วยได้ สิ่งเหล่านี้ตามหลักธรรมะแล้วมาจากกฎแห่งกรรมครับ โดยเฉพาะกรรมปาณาติบาตที่เราอาจเคยทำไว้ในอดีต เมื่อเกิดความทุกข์ทางกายขึ้น เราไม่สามารถฝืนความจริงที่ว่าร่างกายต้องเจ็บป่วยได้ สิ่งที่เราทำได้คือ การทำใจยอมรับในกฎของกรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เที่ยงเสมอ และให้ผลไม่ผิดตัว การยอมรับนี้จะช่วยให้เราไม่ทุกข์ซ้ำซ้อนไปกับความเจ็บปวดทางกายครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับการผ่อนกรรมครับ หากเกิดการเจ็บป่วยหรือมีกรรมให้ผล ลองตั้งใจทำกำลังใจให้เต็มในอภัยทาน คือการให้อภัยแก่ทุกสรรพสิ่ง และอธิษฐานจิต อุทิศสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งจะช่วยทุเลาเบาบางความทุกข์ลงได้ นี่คือการสร้างต้นทุนทางใจที่สำคัญอย่างยิ่งครับ
แต่ต้นทุนที่สำคัญที่สุดคือการมีปัญญาเห็นความจริงครับ ปัญญาที่เห็นว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวเรา และเราไม่มีในขันธ์ห้า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และบังคับบัญชาไม่ได้ ลองนึกถึงร่างกายของเราเองครับ มันเปลี่ยนแปลงทุกวันไม่เคยหยุดนิ่ง ความรู้สึกนึกคิดของเราก็เช่นกัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การเห็นความจริงนี้อย่างแจ่มแจ้งจะทำให้จิตของเราปล่อยวางกายและใจไปเองโดยไม่มีใครสั่ง ไม่ต้องไปบังคับให้ปล่อยวาง แต่เมื่อเห็นความจริง ใจก็จะปล่อยวางไปเองโดยธรรมชาติ และสุดท้าย ต้นทุนสำหรับวาระสุดท้ายของชีวิตครับ ผู้ที่บำเพ็ญบุญกุศลและมีใจกุศล ย่อมเห็นคตินิมิตที่ดีเมื่อใกล้ละสังขาร การฝึกฝนจิตใจให้พร้อมเผชิญความตาย หรือที่เรียกว่า ซ้อมตายพร้อมตาย คือการตัดความอาลัยอาวรณ์ใดๆ กับชีวิต แม้กระทั่งร่างกายของเราเอง ลองถามตัวเองดูนะครับว่า วันนี้เราพร้อมที่จะจากไปอย่างสงบแล้วหรือยัง การเตรียมใจเช่นนี้คือต้นทุนที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ
ลองนึกถึงการลงทุนในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่การลงทุนในความรู้และทักษะต่างๆ เรามักจะมองหาผลตอบแทนที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรามองบุญในฐานะของการลงทุนล่ะครับ การลงทุนในบุญหรือการสร้างกุศลธรรมนี้ จะให้ผลตอบแทนอะไรกับเราได้บ้าง และเราจะสร้างต้นทุนนี้ได้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุด บุญหรือกุศลธรรมนั้น โดยแก่นแท้แล้วคือการสร้างสภาพจิตที่ดีให้เกิดขึ้นมาครับ เป็นการบ่มเพาะคุณสมบัติภายในที่นำไปสู่ความสุขและความสงบที่แท้จริง ซึ่งมีรากฐานสำคัญที่ชาวพุทธคุ้นเคยกันดีคือ ทาน ศีล และภาวนา ซึ่งทั้งสามสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการฝึกฝนพัฒนาตนที่เรียกว่า ไตรสิกขา 1. รากฐานแห่งการลงทุน ทาน ศีล ภาวนา เรามาเริ่มกันที่รากฐานสำคัญกันก่อนนะครับ ทาน หรือการให้ การแบ่งปัน เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างบุญ เป็นการฝึกจิตให้ลดความยึดติดในวัตถุ และสร้างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ทานเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ถัดมาคือ ศีล การรักษาศีลเป็นฐานสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างสภาพจิตที่ดี หลายคนอาจเคยพบว่า การที่เรามีวินัยในตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม และไม่พูดเท็จ สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความสงบภายในให้กับเราได้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะศีลข้อ 1 ถึง 4 นั้น เป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องจิตใจของเราไม่ให้ตกต่ำลงไปในทางที่ไม่ดี ส่วนข้อที่ 5 คือการเสพของมึนเมานั้น เป็นสิ่งที่ทำให้สติของเราเสีย ซึ่งเมื่อสติเสียแล้ว การกระทำอื่นๆ ก็มีแนวโน้มที่จะผิดพลาดตามมาได้ง่าย ลองนึกถึงวันที่เรามีสติครบถ้วน สามารถควบคุมตัวเองได้ดี กับวันที่เราสติพร่าเลือน การตัดสินใจของเราต่างกันแค่ไหนครับ การรักษาศีลจึงไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่เป็นการสร้างกรอบให้จิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม นอกจากนี้ยังมีแนวคิดที่น่าสนใจมากคือเรื่องของความไม่สันโดษในกุศลธรรมครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราสันโดษในวัตถุเสพ คือพอใจในสิ่งที่มี ไม่ต้องวิ่งไล่ตามวัตถุใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่ในทางกลับกัน พระองค์กลับสอนว่าไม่ให้สันโดษในกุศลธรรม หรือความดีงาม นั่นหมายความว่าเราควรที่จะขวนขวาย สร้างความดีให้เพิ่มพูนอยู่เสมอ ไม่ควรหยุดนิ่งอยู่กับที่ มีตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือ การที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมนั้น มาจากความไม่สันโดษในกุศลธรรม และความไม่ละย้อนในการบำเพ็ญเพียรนี่เองครับ พระองค์ทรงใช้เวลา แรงงาน และความคิดที่ออมได้จากการไม่วิ่งหาวัตถุ มาทุ่มเทให้กับการบำเพ็ญกุศลธรรมอย่างเต็มที่ นี่ไม่ใช่การปฏิเสธความสุขทางโลกนะครับ แต่เป็นการจัดลำดับความสำคัญของชีวิต และเห็นคุณค่าของการลงทุนในความดีงามมากกว่าสิ่งภายนอก
ท่านผู้ฟังครับ ต้นทุนทางธรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้สิ่งของเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงการปล่อยวางอารมณ์ด้านลบต่างๆ ด้วย เช่น ความโกรธเกลียด ความคับแค้นใจ หรือความไม่พอใจในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต เครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราสร้างต้นทุนนี้ได้ ก็คือศีลและภาวนาครับ ศีลคือการควบคุมกาย วาจา ให้เป็นปกติ ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ส่วนภาวนาคือการฝึกจิตใจของเราให้สงบ และเป็นอิสระจากกิเลสต่างๆ เปรียบเสมือนช่างแกะสลัก ที่ค่อยๆ ขัดเกลาหินให้เป็นพระประติมาอันงดงามนั่นเองครับ หัวใจสำคัญของการสร้างต้นทุนนี้คือ เราต้องลดละความยึดติดในตัวตน หรือที่เราเรียกว่าตัณหา คือความอยากได้อยากมีที่ไม่มีที่สิ้นสุด มานะ คือความอยากเด่นอยากดัง อยากเป็นที่ยอมรับ และทิฏฐิ คือความยึดมั่นในความคิดของตนเองว่าถูกต้องอยู่เสมอ การทำบุญหรือการเจริญกรรมฐานที่ถูกต้องนั้น ควรทำเพื่อมุ่งสู่การลดกิเลส มุ่งสู่พระนิพพานอย่างเดียวครับ ไม่ควรทำด้วยอารมณ์อยากได้ฤทธิเดชหรืออยากได้ผลตอบแทนอะไรเป็นพิเศษครับ เพราะสิ่งเหล่านี้คือการเพิ่มตัณหาให้แก่ใจของเราครับ เมื่อทำอะไรก็ตาม พึงเห็นว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป อย่าฝืนกฎนี้ครับ สิ่งที่เราต้องแก้ไขจริง ๆ คือธรรมภายใน คือการแก้ไขที่ใจของเราเองครับ อย่าไปเดือดร้อนกับปัญหาที่ยังมาไม่ถึง และจงอยู่กับปัจจุบันธรรมให้มากที่สุด ทำใจให้สงบ และอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าครับ
ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตของเราทุกคนล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมครับ การเจ็บไข้ได้ป่วย หรือความทุกข์ทางกายต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเรา ล้วนมาจากกรรมปาณาติบาตที่เราเคยทำไว้ในอดีต เราไม่สามารถฝืนความจริงที่ว่าร่างกายต้องเจ็บป่วยได้ครับ เมื่อเกิดความทุกข์ทางกายขึ้น ให้เราทำใจยอมรับในกฎของกรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เที่ยงเสมอ และให้ผลไม่ผิดตัวครับ อย่ามีจิตดิ้นรนฝืนความจริง แต่หากเกิดการเจ็บป่วย หรือมีกรรมมาให้ผล เราสามารถผ่อนกรรมให้เบาบางลงได้ครับ โดยการตั้งใจทำกำลังใจให้เต็มในอภัยทาน คือการให้อภัยแก่ตนเองและผู้อื่น และอธิษฐานจิตอุทิศสังฆทาน ให้เจ้ากรรมนายเวรซึ่งจะช่วยทุเลาเบาบางความทุกข์ลงได้ครับ ต้นทุนที่สำคัญที่สุดคือ การมีปัญญาครับ คือการเห็นความจริงว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือที่เราเรียกว่าขันธ์ห้านี้ ไม่ใช่ตัวเรา และเราไม่มีในขันธ์ห้าครับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และบังคับบัญชาไม่ได้ เมื่อจิตเห็นความจริงนี้อย่างแจ่มแจ้ง จิตจะปล่อยวางกายและใจไปเอง โดยไม่มีใครสั่งครับ และสำหรับวาระสุดท้ายของชีวิต ผู้ที่บำเพ็ญบุญกุศล และมีใจกุศล ย่อมเห็นคตินิมิตที่ดีเมื่อใกล้ละสังขาร การฝึกฝนจิตใจให้พร้อมเผชิญความตาย หรือที่เราเรียกว่า ซ้อมตาย พร้อมตาย คือการตัดความอาลัยอาวรณ์ใด ๆ กับชีวิต แม้กระทั่งร่างกายของเราเองครับ จงฝึกฝนจิตใจให้หมดอาลัยใยดีกับชีวิต จะอยู่ก็ได้ จะตายก็ได้ ไม่เสียดายอะไรครับ
ต้นทุนทางธรรมที่เรากำลังพูดถึงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้สิ่งของภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการปล่อยวางอารมณ์ด้านลบต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในใจของเราด้วย ลองนึกถึงความโกรธเกลียด ความคับแค้นใจ ความอิจฉาริษยา หรือความไม่พอใจต่างๆ อารมณ์เหล่านี้เป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญจิตใจของเราทำให้เราไม่มีความสุขและมองโลกในแง่ลบ ศีลและภาวนาจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจของเรา ศีลคือการควบคุมกายและวาจาให้ตั้งอยู่ในความดีงาม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ส่วนภาวนาคือการฝึกฝนจิตใจให้สงบ มีสติ และเห็นความจริงตามที่เป็นจริง แก่นแท้ของความทุกข์นั้นอยู่ที่ความยึดติดในตัวตน หรือที่เราเรียกว่า ตัณหา คือความอยากได้ อยากมี อยากเป็นเหมือนเขาบ้าง มานะ คือความอยากเด่น อยากดัง อยากเหนือกว่าผู้อื่น และทิฏฐิ คือความยึดมั่นในความคิดเห็นของตนเองว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด หลายคนอาจเคยพบว่า เมื่อเราอยากได้อะไรสักอย่างมากๆ หรืออยากให้คนอื่นยอมรับในตัวเรามากๆ แล้วไม่เป็นไปตามที่หวัง เราก็จะรู้สึกเป็นทุกข์ทันที นั่นเป็นเพราะเรายึดติดกับความอยากเหล่านี้ครับ
การทำบุญหรือการเจริญกรรมฐานที่ถูกต้องนั้น ควรทำเพื่อมุ่งสู่การลดกิเลส มุ่งสู่พระนิพพานเป็นสำคัญ ไม่ควรทำด้วยอารมณ์อยากได้ อยากมีฤทธิเดช หรืออยากให้คนอื่นยกย่องสรรเสริญ เพราะนั่นคือการสร้างตัณหาและมานะให้เพิ่มขึ้นไปอีก เคสศึกษาที่น่าสนใจคือ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง มักจะเน้นที่การทำความเข้าใจจิตใจของตนเอง ไม่ได้มุ่งหวังผลตอบแทนภายนอก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคือความสงบสุขภายในที่ยั่งยืน เมื่อทำอะไรก็ตาม พึงเห็นว่าทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป อย่าไปฝืนกฎธรรมชาติข้อนี้ ลองนึกถึงการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลหรือการเติบโตของต้นไม้ ทุกอย่างล้วนมีวัฏจักรของมัน จิตใจของเราก็เช่นกัน อารมณ์ต่างๆ ก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป เราไม่สามารถบังคับให้มันคงอยู่ตลอดไป หรือไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ สิ่งสำคัญคือการรักษาใจของเราให้ดี สิ่งที่ต้องแก้ไขคือธรรมภายใน คือการแก้ไขที่ใจของเรา อย่าไปเดือดร้อนกับปัญหาที่ยังมาไม่ถึง และจงอยู่กับปัจจุบันธรรมให้มากที่สุด คุณเคยสังเกตไหมว่า ความกังวลส่วนใหญ่ของเรามักจะเกี่ยวกับอดีตที่เราแก้ไขไม่ได้ หรืออนาคตที่เรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การอยู่กับปัจจุบันจึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสงบครับ
ต้นทุนที่เราสร้างไว้จะแสดงผลเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิต ลองนึกถึงการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือความทุกข์ทางกายที่เกิดขึ้นกับเรา หลายคนอาจเคยพบว่า เมื่อร่างกายเริ่มอ่อนแอ หรือมีโรคภัยไข้เจ็บ เรามักจะรู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจ และพยายามต่อสู้กับมัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความเจ็บป่วยทางกายนี้ มักจะมาจากกฎแห่งกรรมปาณาติบาตที่เราเคยทำไว้ในอดีต เราไม่สามารถฝืนความจริงที่ว่า ร่างกายต้องเจ็บป่วย ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลาได้ เมื่อเกิดความทุกข์ทางกายขึ้น สิ่งสำคัญคือการทำใจยอมรับในกฎของกรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่เที่ยงเสมอ และให้ผลไม่ผิดตัว การยอมรับนี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่เป็นการเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ และไม่สร้างความทุกข์ซ้ำซ้อนทางใจขึ้นมาอีก อย่างไรก็ตาม หากเกิดการเจ็บป่วย หรือมีกรรมมาให้ผล เราสามารถผ่อนกรรมให้เบาบางลงได้ เคสศึกษาที่น่าสนใจคือ การตั้งใจทำกำลังใจให้เต็มในอภัยทาน คือการให้อภัยแก่ทุกสรรพสัตว์ และอธิษฐานจิตอุทิศสังฆทาน หรือบุญกุศลที่เราทำไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวร การกระทำเช่นนี้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์และตั้งมั่น จะช่วยทุเลาเบาบางความทุกข์ลงได้จริง ๆ ครับ แต่ต้นทุนที่สำคัญที่สุด คือการมีปัญญาเห็นความจริงว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือที่เราเรียกว่าขันธ์ห้านี้ ไม่ใช่ตัวเรา และเราไม่มีอยู่ในขันธ์ห้า ลองนึกถึงร่างกายของเราที่เปลี่ยนไปทุกวัน ความรู้สึกสุข ทุกข์ เฉยๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ความทรงจำที่ผุดขึ้นมาแล้วก็เลือนหายไป ความคิดปรุงแต่งต่างๆ และการรับรู้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ ล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ เมื่อจิตเห็นความจริงนี้อย่างแจ่มแจ้ง จิตจะค่อยๆ ปล่อยวางกายและใจไปเองโดยไม่มีใครสั่ง นี่คือการเห็นไตรลักษณ์ หรืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อย่างแท้จริง และเมื่อจิตไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดก็ย่อมหมดไป และสำหรับวาระสุดท้ายของชีวิต ผู้ที่บำเพ็ญบุญกุศล และมีใจกุศล ย่อมเห็นคตินิมิตที่ดีใกล้ละสังขาร การฝึกฝนจิตใจให้พร้อมเผชิญความตาย หรือที่เราเรียกว่า ซ้อมตาย พร้อมตาย คือการตัดความอาลัยอาวรณ์ใด ๆ กับชีวิต แม้กระทั่งร่างกายของเราเอง คุณเคยคิดไหมว่า เราจะเตรียมตัวรับมือกับความตายได้อย่างไร การฝึกปล่อยวางตั้งแต่ตอนนี้ คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดครับ ชีวิตคนเรามีค่ามากครับ เพราะเวลามีจำกัด จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า และทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ลองนึกถึงเวลาที่เสียไปกับความโมโห หงุดหงิด หรือการคิดแก้แค้นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามใจ เรากำลังเอาเวลาอันมีค่าของเราไปแลกกับความทุกข์เหล่านั้น หากเรามีบุญ คือมีคุณธรรมความดีงามอย่างเต็มที่ในจิตใจของเรา แม้จะไร้ชื่อเสียง ไร้ตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งไร้คู่ครอง แต่ชีวิตของเราก็ยังคงเป็นชีวิตที่มีค่าและมีความหมายอย่างยิ่ง เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก สุดท้ายนี้ จงอย่าเสียเวลาไปกับความโมโห หงุดหงิด หรือการคิดแก้แค้น สิ่งเหล่านี้มีแต่จะบั่นทอนจิตใจของเรา การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในทางธรรม คือการพัฒนาจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปอีกขั้น จงทำใจให้สบาย วางความกังวลและความห่วงใยต่างๆ ลงเสียด้วยความเข้าใจความเป็นจริงของโลก ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรที่เราจะควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อใจสงบแล้ว ความทุกข์ก็จะไม่บังเกิด คุณจะเริ่มต้นสร้างต้นทุนแห่งบุญและความดีงามนี้ได้อย่างไรบ้างครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และพบกับความสงบภายในใจ ด้วยต้นทุนแห่งบุญที่แท้จริงครับ